มาพี่น้องสิพาเฮ็ดกับข้าวบัดนี้ ยายจะพาทำกับข้าวแล้ว ยายก็สิเอาเครื่องปรุงใส่หม้อ อันนี้บักขามเปียก ขามเปียกลงไป รากผักชีลงไป ตะไคร้ หอมกระเทียม ใส่ลงไปทุกอย่างใส่ลงไป ใส่เครื่องลงไปแล้วพี่น้อง หม้อกำลังเดือด ยายก็สิเอาพริกใส่พร้อมเลยเด้ พริกใส่ลงพร้อมเลย ใส่ลงไป <coughs> หัวจะถือกินอันนี้ น้ำปลาเติมลงไป เกลือใส่แล้ว ยายก็สิปล่อยให้เพิ่นเดือดกัน ต้มไก่พี่น้อง ต้มยำไก่จ้ะ ควันมาหาคนแล้ว <coughs> โอ้ย ว่าจะถือกินพริกเป็นโลดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ คันเวลาทำอาหารยายก็สิมากินน้ำบักพร้าวแต่เช้า ตาเพิ่นเอามาให้ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ว่าแต่ถือกินพริก โอ้ย เอาแล้ว แซ่บ ชื่นใจ ชื่นใจ โอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ขวัญเลย เอาแล้ว ถือกินพริกกินเกลือ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อน ยามมื้อเว็นฮ้อนมาสองมื้อแล้ว ยามมื้อเช้ากับยามตอนเย็นหนาว คนก็สิบ่ไหวล่ะจ้า หม้อเดือดแล้ว ยายก็สิเอาไก่ลงไปเลยจ้ะ ไก่ลงไปเลยจ้า <coughs> ไออีกซะเนาะ โอ้ย ถืกกินพริกเป็นโลด ไก่ลงไปเลยจ้ะ น่องไก่ ขาไก่เห็นหรือไป สะโพกไก่ เอิ้นบ่ถืก ก็เบิดโตเบิดนั่นเพิ่นละ เพิ่นเอาขาเพิ่มใส่สองขา ยายก็สิใส่บักเขือเทศลงไปเลย เพราะว่าไก่พันธุ์นี่เพิ่นบ่ค่อยสุกยาก เดี๋ยวยายก็สิไปหาเครื่องประกอบมาใส่ สิมีหยังนั่นก็สิไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่บ้านๆ จ้า